พทั้งบ้านท่านข้าจัดการให้ วางใจเถอะ
นี่ฮะลุยเลย อ่าให้หมดนี่นี่นะ นี่เจ้า ไอ้เฮ้ย นี่ ท่านหญิง
นายท่านเซิน
ตามสบายเลยนะมีสิ่งใดเชิญกล่าว
ข่าวการฆ่าล้างตระกูลได้ถูกแพร่ไปทั่วเมืองแล้วจึงต้องมีการชันสูตรศพ โดยคนของส่วนกลางเพื่อที่จะจับฆาตกร
รบกวนท่านแล้ว ข้าหวังว่าฆาตกรจะถูกจับได้ในไม่ช้า เพื่อให้ท่านหวังและทุกคนไปสู่สุคติ
ท่านวางใจเถอะท่านหวังเป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์ราชสำนักไม่ยอมอยู่เฉยแน่ จริงสิได้ยินว่าท่านกับท่านหวังเป็นสหายกันนี่
เออใช่แล้วลูกเรามีสัญญามั่นหมายกันเข้ามาครั้งนี้เพื่อรักษาสัญญา
ตอนที่ข้าตรวจที่เกิดเหตุเนี่ยข้าได้พบดาบซามูไร
ดาบซามูไรเหรอ ท่านหมายความว่าท่านหวังตายด้วยฝีมือซามูไรเหรอ
ข้าเองก็ไม่แน่ใจนะ นายท่านเซินข้าขอไปทำงานก่อนข้าขอตัว
ได้เชิญท่านเถอะ
ท่านหวังตายอย่างน่าอนาถนะ
เฮ้ย
สินค้าเพียงหนึ่งเดียวเต้าหู้ที่ช่วยคืนความอ่อนเยาว์กระปุกละสิบอีแปะเชิญเข้ามาเลือกซื้อเลย
ได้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 
ขอข้าก่อนนะอ่านี่
เอาเลยเอาเลยเลือกไปเลยเลือกไป
นี่ จ่ายเงินหยิบไป
นะจะบอกให้สิ่งที่ดีๆหน้าสวยๆหน้านุ่มๆหน้าเนียน
เลยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ๋อได้ได้
นี่นี่เราขายดีแล้วนะเดี๋ยวจะหมดแล้วเดี๋ยวจะหมดแล้ว
ขอบใจ
วันนี้มีความสุขจริงๆ ข้าละเหนื่อยจริงๆกับการนับเงินเนี่ย เอ๊ะโตโต เอ๊ะ ไอ้ครีมเต้าหู้เนี่ยข้าเป็นผู้ค้นพบดังนั้นข้าก็ควรจะได้ส่วนแบ่งเยอะหน่อยเนอะ ฮะเอ๊ะนี่
ท่านแม่พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันทำไมต้องแบ่งกันด้วยสมควรให้ว่านฉวนมากสุด
ฮะ
เขาเองก็ช่วยเราไม่น้อย
เฮ้ยโตโตไม่ต้องหรอกที่ข้าทำไปไม่ใช่เพื่อเงินนะวันนี้ข้ามีความสุขมาก
ใช่ แค่มีความสุขก็เป็นกำไรเอ๊ะไม่สิ แล้วทำไมเจ้ามีความสุขล่ะ
เออคือ
ฮะโอ้ เพื่อข้าเหรอโอ้ไม่ได้นะข้ามีสามีมีลูกแล้วเจ้าอย่าคิดเกินเลยนะ
ฮะ เฮ้ยท่านป้าข้าเนี่ยตราบใดที่โตโตมีความสุข ให้ข้าทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลย
โอ้ เออ
เออ เออไม่ได้ไม่ได้ว่านฉวนเจ้าสมควรได้รับส่วนแบ่งด้วยนะ
เออ โอ้ทำไมเยอะจัง
โอ้ไม่เยอะไม่เยอะหรอก อ่ะ
เอ้ย
นี่
หืม
อ๋อ
อืมพอแล้ว
<laughs> อ่ะโตโตไม่เป็นไรจริง
เอ้ยไม่ได้หรอกรับไปเถอะ
ๆเฮ้ยไม่ต้องหรอก
เฮ้ยคนกันเองคนกันเองไม่ต้องไปให้หรอก
ท่าน ไม่ได้ท่านแม่ท่านแม่
<laughs>
ตายแล้วแม่นางโตโตไม่เพียงหน้าต่าง
อ๋อ
อืม
งดงามแต่ใจยังงามอีกด้วยนางช่างดีจริงๆ
อืม เออ
แบบนี้ใครได้แต่งด้วยช่างโชคดี
เออจริง
เอ้ยใช่
จริง
ด้วย
ใช่ท่านป้าทั้งสามวันนี้ร้านของเราปิดแล้วเชิญมาใหม่พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ
โธ่ใครว่าจะมาซื้อเต้าหู้เล่า
ๆ
นี่พวกเราสามคนจะมาเป็นแม่สื่อต่างหากล่ะ
ใช่แล้ว
อ้าว เป็นเช่นนั้นแหละโตโตเจ้าควรจะรู้สึกเป็นเกียรติพวกเราสามคนน่ะนำคู่หมายมาให้นะ อย่าทำให้เราเสียหน้าสิ
เรื่องเรื่องใหญ่ขนาดนี้เป็นคุณชายบ้านไหนกันถึงทำให้ท่านมาถึงที่นี่
ท่าน
โอ้ยท่าน
โอ้ท่าน
ซุนไง
ซุนไงล่ะ
ซุนยังไง
เขาอีกแล้วเหรอไม่จบไม่สิ้นสักทีข้าโตโตขอบคุณท่านป้าทั้งสามแต่เรื่องแต่งงานข้าไม่รบกวนพวกท่านหรอกว่านฉวนส่งแขก
เออ อ้าว
ได้
เออเออ
เดี๋ยว
ไปเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไป
อะไร
เดี๋ยว
ไปไปไป
กันหัวเราะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
กันแบบนี้เหรอ
หลีกไปนะ โธ่แม่นางโตโตจ้านี่พูดตรงๆเลยนะเจ้าอย่าทะนงตนไปหน่อยเลยอายุก็มากขึ้นทุกวันท่านซุนอุตส่าห์ให้ความสนใจถือเป็นโอกาสของเจ้านะ
หมายความว่าอย่างไรกันใครกันอายุมากแล้วเดือนหน้าข้าสิบแปดเต็มแล้วอายุมากได้ยังไง
ตายตายสิบแปดเนี่ยนะไม่แก่
ฮะ
ลูกข้าอายุน้อยกว่าเจ้าสองปีลูกของนางน่ะเดินได้แล้วนะ
อันนี้
ใช่แล้วใช่แล้วโตโตสองปีที่แล้วแม่ของเจ้าได้ตกลงกับข้า ต้องฟังเสียงคนขายเต้าหู้อย่างเจ้าเหรอโถโถเอ้ยเจ้าก็แค่สาวชาวบ้านทำงานตากแดดอยู่ข้างนอกทุกวันยังมีใครต้องการอีกงั้นเหรอนี่เจ้าระวังปากเจ้าหน่อยนะฮะเฮ้ย
ฮะ ท่านแม่นี่มันเรื่องอะไรกันข้าบอกท่านไปแล้วว่าเรื่องแต่งงานนะท่านไม่ต้องกังวลท่านนี่จริงๆเลย
โถเอาละเอาละ นี่เอาเฉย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 
แม่นางโตโตเรื่องนั้นน่ะ
เรื่องนั้นน่ะ
หุบปาก
อุ๊ยตายแล้วท่านซุน
โอ้ตายแล้วท่านซุนท่านซุน
เฮ้ย เขาบอกผู้เจ้าหลายครั้งแล้ว เรื่องคดีจะจัดการไม่ได้
เออ
มัวพูดเพ้อเจ้ออะไรอยู่ไร้สาระจริงๆ
ท่านซุนท่านโปรดใจเย็นต้องโทษนางเด็กบ้าโตโตช่างไม่รู้ถูกผิด
ใช่แล้วพวกข้าพูดจนคอแห้งแล้วเด็กนี่ยังไม่ตกลง
ใช่แล้ว พวกข้าพูดจนคอแห้งเด็กนี่ก็ยังไม่ตกลง
น้าต้องการคำพูดดีๆข้าจ่ายเงินเพื่อจะมาทำอะไร
เลย
เอ๊ะ
ฮะ
เออ
อี
เอาเงินคืนมาซักคืนมา
เอ๊ะท่านซุนน้ำที่สาดออกไปแล้วย่อมเอาคืนมาไม่ได้พวกเจ้าว่าเหมือนข้าไหมล่ะ
เออเออเออใช่ใช่ เออถูกต้องแล้วถูกต้องใช่เลย
โอ้ใช่
เออจริงไหม
ไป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 ออกไปออกไปไป
ต้องเลย
แหม ไปให้พ้นเลยนะ
ไปก็ได้ไปเลย เออท่านซุนเอา
หลีกไปหลีกไป
เอ๊ะ
ไว้
นี่ท่าน
ถังโตโต ข้ามาเพื่อการแต่งงานหลายคราไว้หน้าเจ้ามาก็มากพอแล้ว เจ้าก็แค่คนขายเต้าหู้ อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยนะ
เอ๊ะ ขายเต้าหู้แล้วอย่างไร ขายเต้าหู้แล้วจะทำไม ข้าทำมาหากินสุจริต ใช้ชีวิตในกรอบกฎหมาย ถ้าข้าต้องแต่งงานกับพ่อค้าไร้ยางอายอย่างเจ้า ย่อมนำความอับอายมาสู่ตัวเองเป็นแน่ล่ะ
เจ้า เฮ้ย